สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาชมกับการรีวิวแกะกล่องอีกเช่นเคยนะครับ โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็น Dash 4 Cannonball นะฮะ เป็น รุ่นโครง ไท3นะครับ รหัส 18022 แต่ว่าซีรีส์ตระกูลนี้ก็จะเป็นรถรุ่นเก่านะฮะ ราคาก็น่าจะเฉียดไป 4 หลักแล้ว นะครับ ขอบคุณ iBox Mini 4wheel นะฮะ iBob นะฮะ ก็เป็นร้านรถที่กำแพงเพชรนะครับ ใครอยู่กำแพงเพชรหรือบริเวณใกล้เคียงสามารถ search ได้ใน หาได้ในเพจมีลิงก์เพจจะแปะไว้ที่ท้ายคลิปนะฮะ พอดีว่าร้าน iBob เขาก็มีรถแลมาผมก็ แต่เขาก็ใจดีให้มาเปิดกล่องดูให้เพื่อนๆได้ดูของด้านในกันนะครับ อันนี้เป็น Dash 4 Cannonball แต่ว่า เป็นตัว body metallic body metallic นะฮะ นี่ก็จะเป็น รหัส ย้ำรหัสอีกครั้งเป็นรหัส1นะ18022นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนมันมีรหัส9หรือเปล่า Made in Japan ชัดไหม นี่นะ Made in Japan นะเห็นป่ะ เฟืองที่ให้มันจะเป็น 5.1 กับ 6.4.1 นะฮะ มีผมเคยทำคลิปการประกอบโครงไท3อยู่ก็เดี๋ยวไปดูกันเองเนาะเดี๋ยวแปะไว้ที่ท้ายคลิปกันละกัน สิ่งที่เราจะได้นะฮะก็จะเป็น ล้อโต ใครเคย ทัน ที่ว่ามันรีมาที่เป็นรุ่น2 body ก็จะรู้กันเนาะ โอเคครับอันนี้จะเป็นล้อแบบรุ่นเก่านะฮะ นี่จะเป็นล้อกลาง นะครับ body เป็น metallic ชุบนะฮะ มานี้ นี่คือตัวโครง type 3นะครับใครไม่เคยเห็นก็ดูซะประมาณนี้นะฮะ อันนี้เป็นชุดเฟืองแต่ว่า จระบีเป็นรุ่นปัจจุบันคือไม่ใช่อะไรนะก็คือว่า คนร้านที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบ จาระบีเหล็กมันแตกง่ายจาระบีอลูมันแตกง่ายใช่ไหมฮะเขาก็เลยมาเปลี่ยนใส่จาระบีสีฟ้าแทนนะครับ ประมาณนี้อันนี้เป็นความรู้ที่ผมไปสอบถามจากนักสะสมมานะฮะ ก็สติกเกอร์นะครับจะเป็นเขียว เขียวอ่อนๆเขียวอ่อนๆแก่ๆเรียกว่าเขียวอะไรเขียวมะนาวปะ ประมาณนี้นะฮะตัวนี้ก็เป็นคู่มือการประกอบนะครับก็จะสมัยก่อนก็จะเป็นแผ่นเล็กๆนะฮะ อันนี้ โอเคครับก็ คลิปนี้เราจะเปิดกล่องดูด้านในแต่ไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะฮะเนื่องจากเจ้าของไม่อนุญาตนะครับ โอเคคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะชอบถูกใจก็กดติดตามนะครับ สนับสนุนการดูโฆษณาสมัครสมาชิกหรือว่าจะ donate Super Thanks ใต้คลิปก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini4 wheel นะครับสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะ จำหน่ายรถและอุปกรณ์ทามิยานะครับมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าไปทำเพจเขาบอกว่ามันจะช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้านนะฮะลดและอะไรถึง 15% ด้วยกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน ibob นะฮะที่ ส่งรถให้ยนต์โฉมกันนะครับในนี้ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ได้จับนะฮะ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ